Deepal Maxtech Udonthani สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกท่านสู่ Deepal Maxtech Udonthani ครับผมผู้จัดการฝ่ายขายครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไม่มีเวลาได้ไม่ดูรถตัวจริงนะครับว่าสำหรับ เอส โอ เซเว่น แล้วจริง ๆ แล้วมีออปชันหรือว่ามีความประหยัดและมีไซส์และมีความจุแบตเตอรี่อย่างไรอะไรยังไงในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ด้านหน้าของเราครับอย่างแรกคุณลูกค้าจะเห็นนะครับก็คือตัวรถของ เอส โอ เซเว่น ที่ใช้นักออกแบบมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ท่านจาก สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับทำให้การออกแบบรถคันนี้มีดีไซน์ที่มีความหรูหราและมีความสปอร์ตตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ความกว้างตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความยาวตัวรถจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรและความสูงตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตร ระยะฐานล้อนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังคือ สองพันเก้าร้อยมิลลิเมตรที่มีความยาวเป็นอย่างมากเลยนะครับ เกือบ สาม เมตรนะครับ ความสูงเหนือพื้นนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรหรือประมาณ สิบหกจุดห้าเซนติเมตรนะครับ แพ็คแบตเตอรี่ถูกเก็บไว้ด้านล่างครับ เป็นแบตเตอรี่แบบประเภทของลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ และสามารถชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งนะครับ วิ่งได้ไกลสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ นอกเหนือจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีเรื่องของการจัดวางแพ็คแบตเตอรี่ในรูปแบบ Cell to Pack นะครับ และมีการรับประกันแบตเตอรี่นะครับ สูงสุดถึง แปด ปีหรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรสำหรับ เอส โอ เซเว่น นะครับ แล้วก็รับประกันตัวรถอยู่ที่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับ ด้านท้ายรถนะครับในการตกแต่งเส้นสายที่เราเห็นนะครับ นักออกแบบที่ออกแบบมานะครับ อย่างแรกเลยก็คือทำให้คุณลูกค้ารู้สึกนะครับว่าเห็นทุกวันแล้วไม่เบื่อ ด้านท้ายของเรามีสปอยเลอร์ที่ออกมาแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถนะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม พร้อมสปอยเลอร์นะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ไฟท้ายแบบยาวพร้อมกับไฟที่แสดงตรงบริเวณตัวโลโก้ Deepal ด้วยนะครับ ด้านหลังของเรามีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ แบบนี้ครับ และด้านหน้าก็มีอีก สอง จุดนะครับ ความจุท้ายรถจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตรนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้พับเบาะ ถ้าเราพับเบาะแล้วนะครับ จะมีความจุท้ายรถมากขึ้นถึง สี่ เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ลิตร เดี๋ยวผมเปิดท้ายรถให้คุณลูกค้าดูนะครับ เปิดท้ายรถตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าครับ ซึ่งเราสามารถสั่งงานเปิดท้ายผ่านรีโมทได้ เปิดท้ายผ่านคำสั่งเสียงได้ และเปิดท้ายผ่านทัชสกรีนหน้าจอได้ และเปิดท้ายผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ตัวท้ายรถตัวนี้นะครับ สามารถที่จะบันทึกตำแหน่งได้ อย่างเช่นตรงนี้ขึ้นสูงเกินไปคุณลูกค้าก็ กดค้างที่ปุ่มด้านนี้นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีจะมีเสียงออกมา เขาบันทึกแล้วเรียบร้อยนะครับ ในครั้งต่อไปในการที่ประตูท้ายนะครับ จะมี การขึ้นตามระดับที่เราเซตไว้นะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถนะครับ ไม่ว่าจะมีความสูงมากน้อย ก็สามารถใช้รถได้อย่างสะดวกสบาย เดี๋ยวคอยดูนะครับ เขาจะขึ้นมาตามที่เราบันทึกไว้ตามนี้ครับ แต่หลังจากที่เราบันทึกแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับ ให้กลับมาบันทึกในตำแหน่งที่เราต้องการไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คือการบันทึก ของประตูท้ายไฟฟ้าในตำแหน่งนะครับ และเราสามารถเลือกความสูงของประตูท้ายผ่านหน้าจอกลาง สิบห้าจุดหก นิ้ว หน้าจอ Sunflower ของเราทำไมต้องเรียก Sunflower เพราะว่าเขาสามารถเอียงได้ด้านละ สิบห้า องศาครับ ด้านท้ายรถกว้างๆแบบนี้เลยครับ ถ้าเรามีกระเป๋าเดินทาง ยี่สิบหก นิ้วนะครับ สูงๆนะครับ และเราสามารถพับเบาะและเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ เพราะว่าการที่เราพับเบาะลงไปเสร็จจะมีพื้นที่ยาวทำให้เวลาที่เรานอนลาดยาวๆ มองมูลรูปด้านบนนะครับ สามารถ นอนพักผ่อนแคมปิ้งและมันเป็นระบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย การปล่อยก๊าซคาร์บอนเข้ามาในตัวรถก็ไม่มีความอันตรายใดๆเลยครับ แล้วก็เพราะว่าตัวรถก็มีโหมดแคมปิ้งที่จะสามารถทำให้คุณลูกค้านอนในรถเป็นเวลานานๆได้นะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับ ถ้าคุณลูกค้านะครับได้นอนเวลาอยู่บนรถเวลานานๆ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ในการนอน หนึ่ง ชั่วโมง แบตจะหายไปเพียงช่วงประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แสดงว่าถ้าเราชาร์จไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยครับ ลำโพงในตัวรถคันนี้นะครับ ติดตั้งลำโพงมาทั้งหมด สิบสี่ จุดนะครับ เป็นลักษณะของเสียงคุณภาพเสียงขั้นสูงที่ออกแบบมาให้เหมือน home theater เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีทั้งเสียงกลางเสียงต่ำเสียงสูง แล้วก็มี เรื่องของลำโพงของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ที่อยู่บริเวณหัวเบาะด้านขวาตรงนี้ก็จะมีลำโพงมาให้ด้วย ด้านซ้ายตรงด้านนี้จะเป็นซับวูฟเฟอร์ครับ และด้านขวานี้จะเป็นตัวช่องเปิดของแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ ด้านหลังมีกล่องเก็บของเล็กน้อย แล้วก็พร้อมจุดลากจูงครับ มี ตัวสายที่เอาไว้ดึงในตำแหน่งของกรณีที่หัวชาร์จล็อกฉุกเฉินก็สามารถดึงตรงนี้ได้นะครับ ในวันส่งมอบจะมีกล่องของสายชาร์จฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มีกล่องของ วี ทู แอล ที่ปล่อยไฟออกนอกรถนะครับ ที่ปล่อยไฟได้สูงสุดในช่วงประมาณอ่า สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ สามพันสามร้อย วัตต์ก็เป็น วี ทู แอล นะครับ ที่สามารถใช้งานได้จริงๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ติดตั้งไว้ให้ที่รถให้สำหรับคันนี้ลูกค้าจะได้สิทธิ์นะครับ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับ เรื่องของตู้ชาร์จฟรีครับ ค่าติดตั้งก็ฟรีนะครับ แล้วรวมถึงลูกค้าก็ยังได้ในส่วนของ แพ็กเกจ Premium Care นะครับ สามารถติดต่อทาง Facebook Fanpage Deepal Maxtech Udon Thani ได้เลยครับ เมื่อกี้ความยาวความกว้างความสูงไปแล้วใช่ไหมครับ คุณลูกค้าสมรรถนะ สองร้อยห้าสิบแปด ม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยใช้เพียง หกจุดเจ็ด วินาทีนะครับ ในการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเสียเงินโดยประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ บาทแลกกับ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ด้านข้างครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง พร้อมกับกล้องแสดงผลมือจับประตูแบบซ่อน ตัวนี้นะครับในการทำงานก็ถ้ามันมีการยืดออกมาแล้วเวลาที่เราดึงเปิดประตูก็คือใช้น้ำหนักดึงได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่เวลาที่เราขับรถเกิน สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวมือเปิดตัวนี้จะลากไปกับตัวรถอัตโนมัตินะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเดี๋ยวผมลองล็อกรถให้คุณลูกค้าดูนะครับ นี่ครับ จะลากไปแบบนี้เลยครับ ทีนี้นอกเหนือจากความสวยงามภายนอกนะครับ ยังมีความสวยงามภายในเดี๋ยวไปกับจตุพลต่อเดี๋ยวผมพาดูล้อก่อนนะครับ ล้อขนาดยาง สอง ห้าห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นยางดันลอปติดตั้งมากับตัวรถพร้อมดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ คาลิเปอร์เบรกขนาดใหญ่เพื่อการหยุดจอดที่มั่นคงและปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ด้านข้างของกระจกครับจะมีเรื่องของเตือนจุดอับสายตานะครับ รวมถึงระบบเตือนก่อนการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนก่อนการเปิดประตู มีไล่ฝ้ากระจกมองข้างติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กล้องหน้ากระจกบังลมด้านหน้าจะเป็นกล้องเกี่ยวกับการใช้เรื่องของระบบความปลอดภัยอัจฉริยะก็คือคอยอ่านค่าของรถคันหน้านะครับ อ่านเลนต่างๆ แล้วก็มีเซ็นเซอร์จับปริมาณน้ำฝนใช้กล้องตัวด้านนี้ และรวมถึงระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติที่เป็นระบบ มีให้ของ เอส โอ เซเว่น ก็คือเปิดไฟสูงอัตโนมัติขณะที่เข้าที่มืดจัด และถ้ามีรถสวนมาจะ drop ไฟต่ำอัตโนมัติในฟังก์ชันนี้มีมาให้ทั้งหมดนะครับ เรื่องของเปิดปิดไฟหน้าออโต้ ระบบไฟส่งเข้าบ้านนะครับ Follow me home นะครับระบบระบบเรื่องของปรับสูงต่ำของไฟหน้านะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้ตามที่เราต้องการเลยศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มีการสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไส้หลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัว Daytime Running Light ในชุดบนนะครับ ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะครับ ที่คอยช่วยคุณลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าถอยเข้าจอดหรือว่ากำลังจะชิดกำแพง ตัวด้านหน้าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์บอกนะครับว่าเหลือระยะอยู่กี่เซนติเมตร แล้วก็แสดงผลที่กล้องรอบคันรถด้วยครับคุณลูกค้า การรีวิวภายนอกตอนนี้ก็ไปแล้ว เจ็ด นาทีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้า ด้านหน้าของเรามีช่องเก็บของด้านหน้าให้
ฮัลโหลที่รัก ฉันคือดีพอล
นะครับ
คู่หูอัจฉริยะที่แสนน่ารักของคุณค่ะ
สักครู่นะครับคุณลูกค้า ชื่อช่องเก็บของด้านหน้านะครับ สามารถเก็บของได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรนะครับ แบบนี้กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยครับคุณลูกค้า และตรงนี้นะครับในพื้นที่ที่มีความลึกแบบนี้ก็คือเก็บกระเป๋า ยี่สิบ นิ้วได้ หรือว่าเราเก็บอาหารที่มีกลิ่นได้ แล้วก็ถ้ามันเปียกได้เป็นถังน้ำแข็งได้ เพราะว่าเราจะสามารถเอากำมะหยี่ออกตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มีช่องเปิดระบายน้ำออกด้วยและทำความสะอาดได้ง่ายด้วย แสดงว่าตรงนี้ก็อเนกประสงค์พอสมควรในการเก็บของนอกเหนือจากท้ายรถนะครับสำหรับ เอส โอ เซเว่น แล้วตัวด้านหน้าก็ติดตั้งโช้คอัพมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีปิดก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ และออกแรงกดตรงนี้นิดเดียวครับ เรียบร้อยครับ ด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับก็มีการออกแบบนะครับ ให้เบาะปรับไฟฟ้ามาแล้วทั้งสองด้าน ด้านนู้นจะสามารถยกเบาะได้ ตัวนี้จะไม่สามารถยกเบาะได้นะครับ แล้วก็การออกแบบมีความหรูหรา แล้วก็วัสดุที่ใช้ค่อนข้างไปอยู่ในสถานะที่มีความนุ่ม แล้วก็รายละเอียดในการเก็บขอบเก็บงานทุกอย่างถือว่าสวยงามมากๆเลยครับใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดไปในช่องของจตุพลช่องนี้นะครับ จะมีการรีวิวตัวหน้าจอว่าหน้าจอทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้นะครับจตุพลคิดว่าภายในช่วงนี้ก็คือจะให้ลูกค้าได้เห็นรอบๆคันรถก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงด้านนี้จะมี Wireless Charge มี Ambient Light ให้เลือก หกสิบสี่ สีนะครับ จอกลาง สิบห้าจุดหก นิ้ว พวงมาลัย Multi Function ระบบ เอ อาร์ เอช ดี สะท้อนเรื่องของโฮโลแกรมในการแสดงผลของหน้าจอนะครับ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ปุ่ม shortcut ต่างๆ มีมาให้พร้อมที่พวงมาลัยนะครับ จตุพลจะพาดูพื้นที่ด้านหลังนะครับ พื้นที่ด้านหลังของตัวรถครับค่อนข้างจะมีพื้นที่ที่ให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งได้อย่างสะดวกสบาย และเวลาเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้จะเป็นพื้นราบเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนตำแหน่งก็ถือว่าสบายเลย สลับตำแหน่งได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องมีตัวที่มีคอยขวางตรงเท้านะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสะดวกสบายในการนั่ง และจะนั่งสบายทุกตำแหน่ง ตรงนี้จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ และตัวแอร์ตรงนี้นะครับ เป็นจอดิจิตอลครับ ลูกค้าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ คนที่อยู่ด้านหลังสามารถเปิดปิดม่านไฟฟ้าด้านบนได้ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับคุณลูกค้า ม่านกำลังจะปิดแล้วนะครับ มูลรูหนึ่งจุดเก้า ตารางเมตรนะครับ หรูหรามากๆเลยนะครับ คุณลูกค้า และสามารถเปิดแอร์ผ่านตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลัง ลดอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิ ลดแรงลม เพิ่มแรงลม ปรับเบาะด้านซ้าย ให้เลื่อนออก ให้เลื่อนเข้า เราสามารถกดปรับได้แบบนี้ครับ สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับคุณลูกค้า ผู้โดยสารตอนหลังครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงในการที่ใช้รถ เอ โอ เซเว่น ได้โดยตำแหน่งของการรับไมค์ของผู้โดยสารคนขับด้านหน้าคืออยู่ตรงนี้ครับ และอีกจุดหนึ่งคือของผู้โดยสารตอนหน้าด้านซ้าย และผู้โดยสารตอนหลังด้านขวา และผู้โดยสารตอนหลังด้านซ้าย ตำแหน่งนี้มีไฟ แอล อี ดี ติดตั้งมาแล้วนะครับคุณลูกค้า ตัวไมค์ตัวนี้มีประโยชน์อะไรจตุพลขออนุญาตขยายเพิ่ม เราสามารถเริ่มคำสั่งพูดคำว่า Hi Deepal นะครับ และเราสามารถสั่งงานมากกว่า สี่สิบ คำสั่ง เปิดแอร์ เปลี่ยนเพลง เปิดเพลงออนไลน์ ผู้โดยสารตอนหลัง หรือว่าตำแหน่งไหนก็สามารถสั่งได้หมดนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นในฟังก์ชันคำสั่งเสียงได้มากกว่า สี่สิบ คำสั่งนะครับ ตอนนี้จตุพลยังไม่ได้เปิดระบบเลยนะครับ ถ้าได้จตุพลได้เปิดระบบแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเรื่องของคำสั่งเสียงมาแชร์ให้กับคุณลูกค้านะครับ ลำโพง สิบสี่จุดบวกหนึ่ง พร้อมลำโพงด้านหน้าครับ แล้วก็ตัวแผงข้างประตูนะครับ มีวัสดุที่ใช้นะครับ ตรงนี้จะออกเป็นลายไม้ ตรงนี้จะเป็นสีส้ม soft touch และก็ตัวลำโพงนะครับ การเปิดประตูเข้าออกเป็นปุ่มด้วยระบบไฟฟ้าเพียงกดด้านนี้นะครับ เราจะเด้งออกนะครับ ลำโพงมีทั้งเสียงต่ำเสียงสูงอยู่มุมด้านนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ที่เหลือนะครับนอกเหนือจากความรายละเอียดตรงด้านนี้แล้ว พื้นที่ของขาจตุพลเนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยนะครับ ที่แจ้งไว้อยู่ที่ประมาณอ่าเก้าร้อยแปดสิบสี่มิลลิเมตรที่เรามีพื้นที่เหนือเข่าตรงนี้ที่เหลือนะครับ ให้เราได้นั่งสบายและยืดขาได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ตัวด้านบนก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันที่คอยดูแลเปิดไฟฉุกเฉิน เปิดม่านปิดม่านแล้วก็ เอส โอ เอส ซึ่งตัวนี้นะครับตัว เอส โอ เอส เนี่ยเวลาเวลากดจะเป็นขั้นตอนของการโทรติดต่อ call center เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ Airbag ติดตั้งมาให้แล้ว หก จุดนะครับ รายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้มีความสวยงามและไม่พอนะครับ ทุกรายละเอียดถ้าลูกค้าได้มีโอกาสมาดูตัวรถนะครับ ลูกค้าจับสัมผัสรายละเอียดการประกอบต่างๆ ต้องบอกว่าดีเยี่ยม พร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม เพราะว่าศูนย์ถึงร้อยใช้เพียง หกจุดเจ็ด วินาที แล้วก็มีความประหยัดในตัวทั้งแรงด้วยและประหยัดด้วยและที่สำคัญมีแคมเปญพิเศษประจำเดือนนี้ด้วยนะครับ ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดอุดรธานีเห็นคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมเป็นคนอุดรนะครับ จังไหนก็กดไลค์กด Subscribe ให้จตุพลแน่นะครับ มาเที่ยวชมโชว์รูมครับ มาเบิงรถมาประกอบการตัดสินใจจังไหนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำเด้อครับ ประตูด้านข้างนะครับ เป็นกระจกแบบไร้ขอบนะครับ ซึ่งตัวประตูด้านหน้าเนี่ยจะมีความหนามากกว่าตัวประตูด้านหลัง แต่พอไร้ขอบพอเราเอากระจกลงแล้วเนี่ยรถตัวนี้ก็จะมีความสปอร์ตมากขึ้นเหมือนรถปีกนกเลยครับ กระจกด้านหน้าตัวนี้เป็น frameless เหมือนกันครับ แต่ว่าจะมีความหนาเป็น สอง ชั้น เพราะว่าเขาเพิ่มรายละเอียดในเรื่องของการซับเสียงนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับมันก็คือเวลาที่เราขับอยู่นะครับ เสียงพักเข้ามาในห้องโดยสารถือว่าน้อยมาก แล้วเวลาจอดก็คืออยู่ช่วงประมาณ สามถึงห้า เดซิเบลเท่านั้นนะครับ ดีมากๆเลยครับ ตัวล้อ ยี่สิบ นิ้วตัวนี้มีระบบตรวจวัดลมยางมาแล้วนะครับ พร้อมระบบ traction control ป้องกันลื่นไถล ระบบออกตัวบนทางลาดชัน ระบบลงทางลาดชัน ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัตโนมัติมีหมดนะครับ ตรงด้านนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ซึ่งรองรับการชาร์จไฟได้สูงสุดถึง แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ รองรับทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ และ fast charge นะครับ ปึ๊บมาโอเคครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นการรีวิวให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่มองหารถไฟฟ้าสักคันนะครับ ที่มีความใหญ่มีความกว้างหรูหราและสปอร์ตการออกแบบที่เขาออกแบบมานะครับ มากกว่า สิบ ประเทศทั่วโลกผู้ออกแบบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ของนักออกแบบ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนกว่าจะออกแบบคันนี้ออกมาได้นะครับ ยังไงก็เรียนเชิญคุณลูกค้าเข้ามาดูรถสัมผัสรถตัวจริงสำหรับ เอส โอ เซเว่น นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าที่ไม่ได้มีโอกาสมาเข้าโชว์รูม และออปชันต่างๆภายในตัวรถสามารถดูในช่องของจตุพลได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยครับ สวัสดีครับ